เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย สนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และอาหารแห้ง อาทิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำดื่ม ไมโล โอวัลติน นม สบู่ ยาสีฟัน และแปรงสีฟัน เป็นต้น ให้กับศูนย์อบรมเยาวชนสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้จัดค่ายอบรมศีลธรรม เพื่อให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน เรื่องคุณธรรม จริยธรรม และศีลห้า ในค่ายต้นกล้าแสงตะวัน ซึ่งได้จัดอบรมระหว่างวันที่ 28-30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีเยาวชนจาก 7 หมู่บ้านจำนวนกว่า 130 คน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ประกอบด้วยบ้านเลโคะ บ้านทีฮือรือ บ้านแม่อมกิ บ้านล่องแพ บ้านแม่สวด บ้านซิวาเดอ และบ้านป่าหมากแม่ลาน้อย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนยอดดอย บางหมู่บ้านยังนับถือผีเป็นหลัก ทำให้เด็กๆมีโอกาสทำผิดศีลธรรมได้ง่าย มีโอกาสตกนรกไปอบาย เพราะยังมีการเซ่นไหว้ผีด้วยเหล้าและสังเวยด้วยการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ ทางศูนย์อบรมเยาวชนสบเมยจึงต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือโดยด่วน เพื่อให้คนบนยอดดอย เปลี่ยนจากนับถือผีเป็นนับถือพระรัตนตรัย โดยเริ่มจากเด็กและเยาวชนก่อน แล้วค่อยกระจายไปสู่พ่อแม่พี่น้องของเด็กๆเหล่านั้นอีกที ที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการให้พ่อแม่พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกหลักวิชา ปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ได้ ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้เล็งเห็นความตั้งใจอันดีของศูนย์อบรมเยาวชนสบเมย ที่จะช่วยเหลือทุกมนุษย์ แม้จะอยู่ในพื้นที่ยากไร้ เดินทางยากลำบาก แต่ก็ไม่ย่อท้อ มุ่งเดินหน้าทำหน้าที่ต่อด้วยหัวใจพระโพธิสัตว์ จึงได้ให้การสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคดังกล่าว เพื่อให้ทางศูนย์นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ซึ่งทางค่ายก็ได้ขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ที่เห็นความสำคัญและความอนุเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในครั้งนี้ค่ะ